ชีวิตเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย บางวันเราอาจรู้สึกเหนื่อยล้าท้อแท้หรือผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่ว่าวันนี้จะยากลำบากเพียงใดพรุ่งนี้ยังเป็นวันใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหวังเสมอ ความหวังเป็นพลังแห่งการเดินต่อ ความหวังเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตแม้ในวันที่มืดมนที่สุด แสงแห่งความหวังยังคงส่องสว่างอยู่เสมอลองมองดูธรรมชาติ พระอาทิตย์ตกดินเพื่อให้พระอาทิตย์ขึ้นใหม่ทุกวัน เปรียบเสมือนชีวิตของเราที่อาจมีวันที่เลวร้ายแต่วันพรุ่งนี้ยังคงรอเราอยู่ อุปสรรคไม่ใช่จุดสิ้นสุด บางครั้งเราต้องเผชิญกับความล้มเหลวหรือความผิดหวังซึ่งเป็นเรื่องปกติของชีวิต แต่แทนที่จะจมอยู่กับความเศร้าลองเปลี่ยนมุมมองและใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อเติบโต ความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นโอกาสให้เราได้เริ่มต้นใหม่ด้วยประสบการณ์ที่แข็งแกร่งขึ้น สร้างความหวังให้กับตัวเอง มองโลกในแง่ดีแทนที่จะจดจ่อกับสิ่งที่ผิดพลาดลองหาข้อดีหรือโอกาสที่ซ่อนอยู่ในสถานการณ์นั้น ตั้งเป้าหมายใหม่ ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวในเรื่องใดลองตั้งเป้าหมายใหม่ และเดินไปข้างหน้าอีกครั้ง ให้กำลังใจตัวเอง พูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำเชิงบวกเช่นฉันทำได้หรือพรุ่งนี้ฉันจะเริ่มต้นใหม่ หาคนสนับสนุนรายล้อมตัวเองด้วยคนที่ให้กำลังใจจะช่วยให้คุณมีพลังใจมากขึ้น แม้วันนี้จะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่อย่าลืมว่าพรุ่งนี้ยังคงเป็นวันที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหวังเสมอ อย่าปล่อยให้ความผิดหวังในวันนี้ทำให้คุณยอมแพ้เพราะชีวิตยังคงดำเนินต่อไป และคุณสามารถสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้เสมอ จำไว้ว่าพรุ่งนี้ยังมีหวังเสมอ